บะเต็งกับหมูหวานเหมือนกันไหมวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังบะเต็งนะครับกับหมูหวานโดยความคิดเห็นส่วนตัวผมนะไม่เหมือนกันนะครับผมบะเต็งนะครับแปลตรงตัวก็คือหมูเคี่ยวซีอิ๊วหรือหมูผัดซีอิ๊วบางคนเรียกหมูอบก็ได้รากศัพท์เนี่ยคือเขาบอกว่ามาจากคำเต็มๆว่าโง่เฮียงบะเต็งนะครับแปลว่าหมูสับพะโล้นะครับแต่สำหรับผมเนี่ยหมูบะเต็งที่ร้าน SML เนี่ยคือหมูผัดสมุนไพรสูตรนี้มาได้ยังไงสูตรนี้ที่ SML มีที่มาจากหมูบะเต็งที่สาบสูญหายไปแล้วที่กิ่งเพชรนะครับคือมีเจ้าหนึ่งที่เขาทำบะเต็งแห้งๆนะครับผัดแห้งๆแล้วก็ใส่ข่าเป็นหลักนะครับรสชาติมีเอกลักษณ์กินแห้งๆได้บ้านผมชอบกินบะเต็งแห้งๆนะครับมันเลยไม่เหมือนหมูหวานตรงนี้แหละเพราะว่าหมูหวานมันเป็นหมูที่เอาไปต้มกับซีอิ๊วกับซอสแล้วก็ตุ๋นให้มันนิ่มนะครับน้ำนองๆอันนั้นคือหมูหวานแต่ถ้าหมูบะเต็งเนี่ยสำหรับผมคือมันต้องเป็นหมูผัดซีอิ๊วแห้งๆแล้วใส่สมุนไพรอะไรแล้วแต่คุณเสิร์ฟพร้อมผักชีทั้งต้นเลยนะครับกินพร้อมข้าวสวยหรือข้าวต้มก็ฟินนะครับไม่เชื่อนะครับลองไปทำดูนะครับสูตรนี้สูตรกิ่งเพชรคุณจำไว้นะครับสาบสูญหายไปแล้วนะครับในท้องตลาดไม่มีนะครับก็มาอยู่ที่ SML เป็นสูตรที่ดัดแปลงใหม่อีกทีนะครับลองมาทานกันได้ที่ SML นะครับรับรองบะเต็งที่ร้านผมไม่ผิดหวังแน่นอนครับร้านหมูแดง SML นะครับตั้งอยู่ที่ซอยเอกชัย หกสิบห้า ติดบิ๊กซีบางบอนนะครับหรือสาขาใหม่ SML Mini ซอยรามคำแหง ยี่สิบหกทับหนึ่ง ในร้านสวีทมีเบเกอรี่นะครับมีทั้งนั่งกินที่ร้านแล้วก็ Delivery ทั้งสองสาขาเลยนะมาแวะเวียนอุดหนุนกันได้นะครับผม